ดัดฟ้ากดเอาเหรอดัดฟ้ากดใช่ไหมเนี่ย
ยิงกับปืนลงมาดิยิงเอาลงมาดิ
ขึ้นขึ้นขึ้น
ดัดฟ้ากดดัดฟ้ากดดัดฟ้ากด
ยิงเอง
อย่าอย่าขวางรถนะอย่าขวางรถนะ
ลบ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 
ของกูเอ๋อป่ะของกูเอ๋อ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  ลุงทอม MVP แค่นั้นแหละไอ้เหี้ย ลุงทอม MVP จะจัดอะ
ทอม
ชั้นสาม
คุยได้ไหม
มีสี่ตัว
ฟังกูนะถ้าถ้าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดอะไอ้นี่มันจะกินยากันเก็บปะ
ตีบ้านนะถ้าตกเข้าบ้านคุณตีนะหมอ
อย่างเดียวอย่างเดียวพี่ก็เอาเลยเหรออย่างเดียวพี่เปลี่ยนเลย
มาแล้วใช่ปะ
เอาคนเลย
ไม่เดี๋ยวเผื่อตำรวจมันมาวอไงเนาะ
อย่างเดียวเหรออย่างเดียวเลยใช่ไหม
เขาเอาหอขึ้นหน้าด่านฟ้า
กำลังเคลียร์กลับบ้าน บอสไม่เกินสิบนาทีใช่ปะ
ไม่เกินประมาณห้านาทีได้ประมาณห้านาที
หกนาทีห้านาที อาวันอาวันลงไปเส้นโคเหล็กล่างหลังบ้าน
ขับเลยไปเลยนะผมไปเติมน้ำมันข้างหน้า ใครบอก
อ้าวเฮียลงมาแล้วเหรอตลอ
ลงไปแล้วพี่ลงไปแล้วลงไปแล้ว
เดี๋ยวผมบอกจุดต่อให้
ข้างพี่ว่าอยู่ข้างบ้านกระโดดกระโดดกระโดดไม่ผ่านไปช่วยหน่อยข้างบ้านข้างบ้าน
ซ้ายซ้ายหลังแตกซ้ายหลังแตก
ช่วยบ๊อบหน่อยช่วยบ๊อบหน่อยช่วยบ๊อบหน่อย
ข้างบ้านข้างบ้าน
เอานะ
เฮ้ย
เข้าวะไม่เข้า
ยิงคนครับยิงคนครับยิงคนครับ ยิงคนครับ
โทษพี่โทษพี่โทษ
พูดอ่ะมันเทคสองนะเว้ยทำไมอ่ะ
เป็นไงน้องพี่ยิงแม่นป้าพี่ยิงแม่นป้า แม่นกี่อุ้มศพอยู่ขับผ่านแม่
เข้าเข้า
มือแต่มือเป็นสะกิดเขาแป๊บเดียว
คันนึง
เอาเราหลุดไปคันนึง
หลุดมา
เข้าบ้าน
เข้าบ้านแล้วก่อน รถเทได้พี่บ๊อบหน่อยรถเทพี่บ๊อบหน่อย
ตำรวจเอานะตำรวจเอานะตำรวจเอานะ
บ้านมันตลอดปะ
รอตายรอตาย
ตลอดในบ้านมีตลอดคันนึง
เฮ้ยยิงลงรถให้หน่อยดิเนี่ยไอ้พอสอะ
แล้วพี่โต้งอยู่ไหน
หลังบ้าน
ให้มีปืนป้า
ขวาบ้าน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 
ยิงพอสให้หน่อยยิงพอสลงให้หน่อย
ยิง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 
จะเปิดประตูดิมึงจะเปิดประตูทำไม
อย่าเปิดอย่าเปิด
ตัวไว้ดิ
ดัดฟ้ากดเอาเหรอดัดฟ้ากดใช่ไหมเนี่ย
ยิงกับปืนลงมาดิยิงเอาลงมาดิ
ขึ้นขึ้นขึ้น
ดัดฟ้ากดดัดฟ้ากดดัดฟ้ากด
ยิงเอง
อย่าอย่าขวางรถนะอย่าขวางรถนะ
ลบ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 
ผมจะออก
ด็อกด็อกขึ้นมา
ไหนเล็กไหนเล็กไหน
ไม่ไม่ลุงทอมไหวอยู่ไหวอยู่
เอ็นเข้าบ้านนะมีระวัง
เอ่ออยู่เส้น
ฝั่งไหนได้ไปรอ
อยู่ทางเอ่อเขาเรียกว่าอะไรวะทางไปปั๊ม dg ครับข้างหลังเขาข้างหลัง
อำนวยกลัวอำนวย ดูบนรถกลับละ คาดว่าอาการน่าจะไม่ดี อยู่ตรงสสนามบอลที่เราเล่นในดรอปอะกลัว
ฝั่งนู้นเหรอ
สนามบอล
หิวข้าวอะทำไมดูซองหิวหิวข้าวไม่รู้อะ
แน่พี่โจ้เออแน่แน่แน่
อยู่ไหนอยู่ไหน
อ๋อหลุดอะไรหลุดทุกอย่างนะเว้ยบ้านปล่อยได้นะเว้ย
ว่าพี่อยู่ที่แลกเกต
ลุงทอมเวลาแกโฟกัสก็คือโฟกัสทุกอย่างเลยอย่างเช่นชุบอะแกก็โฟกัสชุบอย่างเช่นรถแกก็โฟกัสรถนะเมื่อกี้นี่ตีกันแกไม่สนนะแกโฟกัสรถอย่างเดียวอะไอ้เหี้ย
โอเค
ของจริงจัดอะ
น้ำมัน
ไม่เอา รถก็คือรถอะ ไอ้ยี่โคตรแรงเอสอะไอ้สัตว์เมื่อกี้ที่ผมเห็นนะเว้ยคนอื่นไม่ reset รถเลยนะลุงทอมแม่งมา reset รถอะ กูรอดนะกูรอดนะกูรอดนะ กูเป็นวัยรุ่นเฮฟวียาวๆเลยนะ ของกูเอ๋อป่ะของกูเอ๋อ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  เขาเอ้ยเอ้ยขอเดี๋ยวผมตามไปประมาณสองสองสองสามนาทีอะ
โชค
โชคโชค
เงียบเลย
ลุงทอม MVP แค่นั้นแหละไอ้เหี้ย ลุงทอม MVP จะจัดอะ
โดดพี่บ๊อบอยู่แถวไหนพี่
กูเออแล้ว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 
พี่อยู่ไหนอะพี่อยู่ไหนพี่
กำลังไปทาง อุตสาหกรรม
เนี่ย
บ้านหัวใจนะหน้า
ไอ้เหี้ยตัวปากทีอะไอ้เหี้ย
นี่ไง พี่ตรงมาตรงมาตรงมา
ตัวปากดีเลยสัตว์เอาเน้นๆไหนเหี้ยเนี่ยปั๊มกูเหรอเขา training บ้างนะ
ปั๊มอุตสาหกรรมอ่ะ
นี่ไงมึงอะเข้าเซิร์ฟขับรถบ้างนะไอ้สัตว์ อย่าเข้าแต่ training
ไอ้กลัวถึงไหนแล้ว
แหมมาบัฟกูเข้า training บ้างนะสัตว์ มันจะไฟแพ้ว่ะมันจะไฟแพ้ว่ะแต่ยื้อตลอดได้อยู่
เก้าหนึ่งสองเก้าหนึ่งสองเก้า
ไปครับต่อใครมีตู้บ้านไปครับต่อ
ไอหารหารหารคาไว้หาร
นี่เป็นไรพี่ติ๊กต่อมาเลยสองสามนาที
เราลง
พี่อันหนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่ ก่อนมันตำรวจก่อน
หนึ่งหนึ่งอะไรครับพี่
หนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งสี่
ต้องสอบมันเป่าแล้ว
ไม่ถึง รถแม่งเดียวง่ายเกิน
โอ้โห
ไปไปเล่นหน้าบ้านก่อนไปเล่นหน้าบ้าน
แต่น้ำก่อน
เฮ้ย
ดีจี
ก็ปืนตัวเดียว
ไม่ได้ไปไปไปผมขอเลยผมขอเลยขอเลย
พี่แรมพี่แรมตายยังพี่แรมหน่อย
ดู ยังไม่ตาย
พี่แรมหน่อยพี่แรมไม่ตายตีพี่แรมหน่อย
ตายสวยสวยสวยซ้ำได้นะครับพี่
ตำรวจเข้ามาเยอะนะขวาบ้าน
ขวาขวาขวาบ้านขวาบ้านเยอะ
เพื่อนตาย
ไม่ตายพี่ไม่ตาย
ไปหนึ่ง
เอามันเจมันเอามันเจน้อง
เยอะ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 
ไอ้ไม่โมเพื่อนอยู่เป็นดิ
เรื่อยๆครับพี่เข้ามา
เฮ้ยเขาชุบเขาชุบถีบพี่ถีบถีบถีบได้ยิน
ช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อย
ชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้วชุบ
เขาเกิดแล้วเขาเกิดแล้วแบบนี้เขาเกิดแล้วแบบนี้
ชุบกล่องคนนึงนะ
ต้องเราไม่คนนึงผมเหลืองผมเหลืองผมเหลือง
เล่นไปเล่นไปใจเออสวยไปเล่นไปเล่นไป
อยู่บนรถคนนึงคนอยู่บนรถคนอยู่บนรถคนนึง
เพื่อนตายหนึ่งเพื่อนตายหนึ่งขึ้นใหม่
ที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 
คนเดียวดิคนเดียวดิ ล้อนายกันอ่ะ
ไม่ตลอดเขาขอเยอะตลอดเขาขอเยอะเล่นไปก่อนเล่นไปก่อน
อย่าลุมแทงกันดิ
โทษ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 
ตาย
ตัวเดียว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 
เด้งหน่อยเด้งหน่อยเด้งหน่อยเอาไม่ตายไม่ตาย ใครตายเด้งหน่อยใครตายเด้งหน่อย
ตายได้เหรอครับตายได้
ดีจีใครตายเด้ง
ลุมนำลุมนำลุมนำกัน
โจ๊ก
พี่สักอะไรมาเลยพี่
หมอแดงเข้าไปเนี่ย
พี่สักอะไรมาเลยพี่
หมอหมอ
พี่สักอะไรมาพี่
สองแล้วครับเนี่ยเข้าไปเนี่ยหมอ
เข้าเข้าตัวเขาเซอยู่ตัวเขาเซอยู่ตอนแรกเขาตายแล้วรอบนึง
เพื่อนผมไปไหนหมดครับ
ก็จิ
ฟิวฟิวเข้ามาข้างในฟิวเข้ามาข้างใน
เออสวย
ฟิวน้อง
ปิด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 
ขอของนะครับตลอ
เพิ่งป้นเอาเดี๋ยวเพิ่งป้นดิ
เด้งเด้ง
ปากไปวะ
ตาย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 
ชุบเองเดี๋ยวชุบ
ชุบเพื่อนชุบเพื่อน
อีลูกอยู่นะ
ชุบหมดแล้วนะชุบเธอนะชุบเธอนะ
ผมชุบหัวหมีอ่ะ
นี่นั่นนั่นนั่นเธอน่ะเธอน่ะ
ชุบชุบ reset ชุบชุบ reset reset ก่อน reset ก่อนระเบิดแก๊สระเบิดแก๊สระเบิดแก๊ส
ระวังระวังระเบิดระวังระเบิดแก๊ส
หมดแล้วไหมพี่
ยังยังยังเหลืออีกยังเหลือข้างนอกอีก ไม่จริงๆก็ปล่อยเลยก็ได้นะพอแล้วพอแล้วยอมก็ได้เออหมดแล้ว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 ยอมไป